ที่จริงรถตุกๆนะครับนะก็พูดภาษาอังกฤษได้นะรถตุกๆหลายคนนะครับนะ นี่ครับ นี่ก็ให้ความส่วนตัวเขาหน่อยนะบางทีผมก็ไม่ค่อยอยากถ่ายเขานานหรอกครับนะท่านผู้ชมนะครับนะ ดู นี่ก็มีเด็กนะครับนะมีเด็กสอบถาม ก็ถามว่าซื้ออันเท่าไหร่นะครับนะก็จะมีคนคอยช่วยเขาอยู่นะครับเนาะ ก็นี่ครับเนาะบางทีก็เด็กนักศึกษา เขาเห็นเขาก็อยากช่วยอยู่นะครับบางทีนะครับเนาะ คือก็เป็นแบบนี้นะครับนะคนไทยเนี่ยถ้าเห็นเวลาใครเดือดร้อนเขาก็ช่วยนะครับเนาะ เขาเรียกว่า อันไหนที่ถ้าเขาช่วยได้เขาก็ช่วยนะครับนะเรียกว่าถ้าไม่เป็นการหลอกลวงนะครับเนาะ คือแต่ถ้าถึงจะเป็นการหลอกลวงนะครับแต่ว่าคนไทยเราเนี่ยครับนะ เป็นคนใจบุญสุนทานนะครับเราเรียกว่าชอบทำบุญนะครับนะเรียกว่าเห็นใครเดือดร้อนไม่ได้นะครับนะเห็นใคร พูดเศร้าๆหน่อยก็ไม่ได้นะครับนะเรียกว่าก็นี่แหละครับนะเป็นเรื่องปกตินะครับเนาะ มันก็แล้วแต่นะครับนะเรียกว่าถ้าเราเจอคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆก็ถือว่า ก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเราเจอกับพวก18มงกุฎนะครับเนาะท่านผู้ชมเราก็เห็นอยู่นะครับเนาะ มันก็มีเยอะแยะนะครับนะในบ้านเรานะครับนะ วันก่อนนี้ก็เจอนะครับในห้องเราครับนะเรียกว่ามาหลอกให้ลูกเพจเราโอนตังให้นะครับ ก็ให้ประการให้ป้าพักนะครับเนาะ มาบอกว่า ไม่ได้ทำงานครับอยู่กับลูก2คนนะครับนะ เรียกว่าเข้ามาโพสต์นะครับป้าพักแกก็เลยโอนตังให้นะครับเนาะ ผมก็เลย บอกเขานะครับนะถ้า ให้เขารายงานตัวนะครับนะถ้าไม่รายงานตัวนี่ผมบล็อกนะครับนะ เรียกว่าถ้าคุณไม่รายงานตัวผม จะบอกว่าคุณคือมิจฉาชีพนะครับเขาไม่รายงานตัวนะครับนะท่านผู้ชมนะครับก่อนหน้านี้ผมก็เลยบล็อก ตั้งแต่นั้นมานะครับเพราะว่า ช่องเรานะครับไม่สนับสนุนนะครับพวก18มงกุฎนะครับท่านผู้ชมนะครับนะผมพูดตรงๆนะครับผมไม่สนับสนุนนะครับนะ พวก หลอกลวงเขานะครับเนาะนั่นแหละ คือผมเข้าใจนะครับท่านผู้ชมนะครับคนไทยเราเนี่ยชอบทำบุญ ครับผม แล้วก็เรียกว่าเขาเต็มใจให้ก็ไม่มีปัญหานะครับนะ เรียกว่าเราจะทำ ยื่นมือเข้าไปช่วยใครถ้าเราเต็มใจช่วยนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับนะท่านผู้ชมครับนะ แต่ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้บ้านเราเนี่ยมันมีทุกอย่างนะครับนะ18มงกุฎ แล้วก็มีแทบจะทุกอย่างนะครับนะเอาตรงนู้นมาอ้างเอาตรงนี้มาอ้างนะครับนะท่านผู้ชมนะครับนะบางทีก็เอาเด็กมาบังหน้านะครับเนาะ ก็มันหลากหลายนะครับนะท่านผู้ชมนะครับเนาะก็ จะทำจะช่วยหรืออะไรก็ คิดเอาแล้วกันนะครับนะท่านผู้ชมนะครับเนาะ เรียกว่าผมก็บล็อกไปแล้วครับนะครับนะคนหนึ่งนะครับนะ เรียกว่าอาจจะมาทำให้ช่องเราเสียหายนะครับนะเรียกว่าขนาดผมนี่ยังไม่กล้านะครับนะไม่กล้าที่จะเรี่ยไรเงินใครนะครับเนาะ ถ้าเขาอยากจะสนับสนุนเขาก็คงสนับสนุนนะครับเนาะนั่นแหละ ช่วยซื้อแกหน่อยประการบอกโอ้ <laughs> นี่ประการนะครับ ผมก็อยากจะช่วยซื้อนะครับประการนะครับนะ เดี๋ยวผมก็ไปถามไม่ได้นะครับภาษาอังกฤษผมยังไม่แข็งแรงนะครับนะ ครับนี่แหละครับก็เห็นน้องๆนักศึกษาก็ คือผมก็เห็นหลายท่านอยู่นะครับนะที่เขามาเหมือนกับว่าจะช่วยซื้อนะครับนะท่านผู้ชมนะ คือก็เป็นนักท่องเที่ยวนะครับนะผมว่าอย่างที่บอกเรียกว่าคนละนิดคนละหน่อยนะครับนะ เรียกว่าเขาไม่ได้มาหลอกลวงนะครับนะอย่างเนี่ยครับผมก็มองดูสีหน้าค่าตาเขาก็ไม่ได้หลอกลวงนะครับนะเขาไม่ได้มาขอนะครับนะ เรียกว่า เขามีของให้คุณซื้อคุณก็ต้องซื้อนะครับนะท่านผู้ชมนะครับ เรียกว่าคุณไม่ซื้อเขาก็ไม่บังคับนะครับเรียกว่าไม่ลุกขึ้นไปตบบ่าไป เรียกว่าตบไหล่นะครับให้มาซื้อของไม่ใช่นะครับเนาะ เรียกว่าคุณสามารถเดินผ่านเขาได้นะครับเนาะ ก็เหมือนผมนะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องมาถ่ายแกนะครับนะแต่ว่าผมมองว่าผมก็ เห็นบ่อยนะครับนะแต่ว่าก็น้อยนะครับส่วนน้อยนะครับนะท่านผู้ชมที่เห็น ชาวต่างชาตินะครับนะ เรียกว่าจะมาขายตามฟุตบาทนะครับเนาะ ก็คุณโม่นะครับนะอยากเห็นนะครับเมื่อกี้ผมก็เข้าไปดูแล้วนะครับนะท่านผู้ชมนะคลิปแรกนะครับเนาะ ที่จริงก็เกรงใจเขานะครับเนาะ นี่ก็มีคนช่วยเขาอยู่นะ